สวัสดีค่ะ พบกับน้ำอ้อยกินโชว์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำอ้อยจะมากินไส้กรอกแดงค่ะ เป็นไส้กรอกแดงทอดนะคะ หรือว่าฮอทดอกนั่นเองค่ะ นี่มื้อนี้เฮาก็สิมากินไส้กรอกหรือว่าฮอทดอกแซ่บๆกันจ้ะ ราดน้ำจิ้มแดงๆมาแล้วเรียบร้อย ผักแกล้มก็สิมีแตงกวาค่ะ เพราะว่ากินแตงกวากับไส้กรอกนี่มันคือสิเข้ากันดีไปตะนายเนาะ เอาละค่ะ ก่อนเราสิกินนี่ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำอ้อยกินโชว์นำเด้อค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ นี่ เราราดน้ำจิ้มเรียบร้อยจ้ะ นี่แดงแดงอุ้ยฮอทดอกฮอทดอก ซิมเบิ่งกันนะ อืมแซ่บแซ่บนี่ แตงกวาจ้ะ ฮอทดอกสีแดงๆนี่เราก็เอามาตัด แล้วเราก็ผ่าทอดออกมาสิเป็นสองแง่งจั่งซี้เลย มันเพิ่มความน่ากินให้กับฮอทดอกของเราเดะนี่ อืมฮอทดอกเทิงถาดสิกินเบิดบ่มาชมกันเด้อ อืม น้ำจิ้มนี่ก็เป็นน้ำจิ้มพริกหวานๆนะจ๊ะ เหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นทั่วไป กินกับแตงกวาก็แซ่บได้เลยล่ะ เวลาเคี้ยวมันก็สิกรุบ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 เนาะ อืม มื้อนี้ก็อิ่มแปร่เลยจ้ะ ไส้กรอกเป็นถาดเลย <laughs> คันชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำอ้อยแน่เด้อค่ะ คลิปหน้าอยากให้กินอีหยังนี่ก็เม่นบอกน้ำอ้อยด้านล่างนี่เลยนะจ้ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ